สวัสดีครับ พบกันกับช่องลุงมานีอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปโคลนนะครับ แอปโคลนก็จะมีหลายแอปด้วยกันนะถ้าเราเข้าไปดูกันใน Play Store เนี่ยนะครับ พิมพ์คำว่าแอปโคลนแบบนี้ก็จะขึ้นมาเต็มเลยนี่นะฮะแต่แอปไหนล่ะ ที่เล่นดีและใช้ได้โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลานะครับนะก็จะมีเต็มไปหมดเลยนะครับ เสียเวลาหมายความว่ายังไงเอาไปดูตัวอย่างลักษณะหน้าตาของคำว่าเสียเวลา เสียเวลาเวลาเล่นไม่ได้ มันจะหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ มันจะแบบขึ้นมากระพริบกระพริบลักษณะอย่างนี้ มันก็จะกระพริบอยู่แต่อย่างนี้ จะโคลนลายอะไรก็ไม่สามารถทำได้ มันจะกระพริบอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้นะฮะ โอเคนะ ขึ้นอย่างนี้ตลอด นี่อย่างนี้ แล้วก็ไม่ยอมไปไหน กลับเข้ามาใหม่ออกมาใหม่ก็จะเป็นโฆษณาอีก กดเข้าไปอีกก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะกระพริบกระพริบอยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะฮะ ก็วันนี้จะมาแนะนำสำหรับ 3แอปที่ใช้งานได้ดีที่ใช้อยู่ในตอนนี้นะครับ ก็คือ 1 แอป Dual Space 2 Multi Space และก็ 3 Multi Account เห็นนะครับ Multiple Account เนี่ยนะครับ ซึ่งสามารถโคลนได้และเข้าไปใช้งานได้ 2 บัญชี โคลนเกมได้อีก 1 บัญชีได้นะครับนี่เปิดเข้าไปกันให้ดูนิดนึง อันนี้เรียบร้อยแล้ว พอโคลนเกม Line Ranger เข้ามาแล้ว ก็เอา Line กลับไปที่เครื่องเก่าเขานะครับ ก็จะได้ใช้งานได้ที่เครื่องเดิมต่อเหมือนเดิมนะ ต่อไปก็เป็น Multi Space ก็เช่นเดียวกันMulti Space ยังมี Line อยู่นะครับแบบนี้ และก็อันสุดท้ายก็เป็น Multiple Account นี่นะครับโคลนไลน์จริงๆแล้วลบทิ้งได้อันนี้ แล้วก็มี Line Ranger อีก 1 ID อยู่ตรงนี้ ทั้ง 3 ID เล่นได้ทั้งหมดนะครับ เล่นได้ทั้งหมดครับ ส่วน แอปที่ไม่ได้เรื่องที่เล่นแล้วเคยเกิดปัญหา สำหรับแอปโคลนก็จะมี อันนี้บอกกันก่อนเลยนะ 1 Parallel Space อันนี้เติมเงินเป็นแบบว่า VIP แล้ว 150 บาท แต่ไอ้ 4.6 ตรงเนี้ย ไม่ work นะครับ เจอกับตัวเองคือเล่นเล่น Line Ranger ไปแล้วมันก็เด้งออกเอง ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่บางทีตี PVP จะชนะอยู่แล้วเด้งออกเองกลับกลายเป็นแพ้เฉย อย่างนี้มันก็ไม่ดีเท่าไหร่ นะฮะ เกิดไปเล่นเกมอื่นที่มันแบบว่าลง rank อะไร เด้งออกเองนี้ก็เสียหายเลยนะครับอันนี้ 2 Multi Parallel อันนี้เข้าไปโหลดหลายรอบแล้ว มันโหลดอะไรก็ ไม่ยอมไปไหนสักทีมันเด้งอย่างที่ว่านะครับ อย่างที่ทำรูปให้ดู มันกระพริบกระพริบอยู่อย่างนั้นแหละ นะครับ แอปโคลนพวกนี้ ยังไม่เคยเข้าไปโหลด แต่ก็ ไม่ค่อยดี นะครับเนี่ยแอปโคลน Multi Account นี่ก็เหมือนกัน ก็ไม่ค่อยดี นะแต่ Multi Space เนี่ยใช้ได้ใช้อยู่ นะครับ มีอะไรอีก Dual Space ใช้ได้Dual Space ใช้ได้ Multiple Account ใช้ได้ นี่นะก็โอเค 4 ชั่วโมงกว่า เอ้ย 4 นาทีกว่าแล้วไม่ใช่ชั่วโมง เดี๋ยวมันจะนานเกินไป โอเคนะครับ ก็วันนี้มาแนะนำกันเพียงเท่านี้ นะครับ ขอบคุณการรับชมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจแล้วกัน นะครับ สวัสดีครับ ขอให้เล่นเกมมีความสุขนะครับทุกคน